โอ้ยแก มาเร็วๆ วันนี้แบบมีเรื่องวอลเลย์บอลหญิงไทยมาเมาส์กันโคตรลึก
อ่าฮะ ว่ามาเลย
คือไปมุดมาหมดแล้วไง ทั้งคลิปวิเคราะห์ปังๆ ใน YouTube ช่องแตงโมลงปิยพงษ์ยิงเอ่ย
อ๋อ ช่องนั้นเขาวิเคราะห์ดีนะ
ใช่ แล้วก็ ASEAN Comments ก็ไปส่องมา ดาววอลเล่นี่ตัวดีเลย แล้วก็ข่าวจากเว็บจึ้งๆ อย่างไทยรัฐ พี พี ที วี
โห ครบ
ยังไม่พอไปวาร์ปอ่านคอมเมนต์ในพันทิปมาอีก คือข้อมูลแน่นเวอร์วัง
จริง วันนี้เราต้องมาเจาะกันตั้งแต่เรื่องทำทีมชุดใหญ่เลยว่า เออจะผสมรุ่นเก่ากับดาวรุ่ง ยู ยี่สิบเอ็ด
หรือจะดัน ยู สิบเก้า ขึ้นมาเลยมะ
อืม
ในทัวร์ใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ใช่ คือแบบมันมีหลายสูตรมาก แล้วก็สไตล์การเล่นแบบไทย ๆ ที่ดูแล้วแบบโหมัน
เอออ่ะ
อืม
มาดิ ลุยเลย เรื่องแรกที่แบบเถียงกันในเน็ตสนั่นมาก คือการผสมผู้เล่นนี่แหละ
อ่าฮะ ประเด็นร้อน
ช่องแตงโมลงปิยพงษ์ยิง เขาวิเคราะห์เลยนะ ว่า ซี วี League เนี่ยจะเป็นเวทีลองของเด็ก ยู ยี่สิบเอ็ด เต็มตัวเลยไหม
อืม
หรือจะให้ชุดใหญ่เคาะสนิมก่อนไปชิงแชมป์โลกมันเป็นประเด็นสุดๆ
ก็น่าคิดจริงนะ ในพันทิปก็มีคนถกกันเยอะ ว่าการให้ดาวรุ่งลงสนามใหญ่เลย มันเหมือนดาบสองคมอะ
ใช่ใช่
ได้ประสบการณ์ไว แต่ก็กดดันเวอร์ อาจจะเป๋ได้เหมือนกัน
อืม ก็จริง
แต่ถ้ามองยาวๆ แบบที่โค้ชออสเคยให้สัมภาษณ์ไว้ในข่าว พี พี ที วี อ่ะ คือการสร้างเลือดใหม่มันโคตรจำเป็นเลยนะสำหรับอนาคต
อ่าเข้าใจเลย งั้นมาดูแต่ละตำแหน่งแบบเร็วๆ แต่เน้นๆ ดีกว่า ว่ามีประเด็นอะไรน่าสนใจจากที่ไปส่องๆมาบ้าง
เอาเลยเลย
ตัวเซตก่อนเลย โห ตรงนี้คือศึกชิงตำแหน่งที่แท้ทรู
ใช่เลย
มีทั้งพี่ชมพู่พรพันธ์ที่แบบเก๋าเวอร์ นิ่งสุดๆ
ประสบการณ์แน่น
กับนุกนิกณัฐนิชา ที่ช่องดาววอลเล่เขาวิเคราะห์เลยว่า สปีดบอลเร็วขึ้นมากหลังกลับจากญี่ปุ่น
อ๋อ เห็นเหมือนกัน เขาว่าพัฒนาขึ้นเยอะ
แล้วยังมีน้องเนยกนกพรดาวรุ่งรอเสียบอีก คือแบบเลือกยาก
อืม ตัวเลือกดีๆ ทั้งนั้น
แล้วลิเบโร่ล่ะ พี่แป้นน้อยปิยนุชนี่คือยืนหนึ่งระดับโลกไปแล้ว อันนี้ยอม
ใช่ อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
แต่ที่น่าสนใจคือการปั้นน้องแบม จิดาภาขึ้นมาแทน ซึ่งหลายสื่อก็จับตาดูพัฒนาการน้องเขาอยู่
อืม น้องเขาก็ดูดีขึ้นเรื่อย ๆ นะ
แล้วยังมีน้องเอ๋ยอัญญรัตน์อีกคน กระซิบ แอบกระซิบ แฟนๆ ในพันทิปบางคนเชียร์น้องอิงนิชากรด้วยนะ พุ่งเก่งเกิน
<laughs> มีตัวเลือกเยอะก็ดีแล้ว มาดูบอลเร็วกันบ้าง ปีนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นตรงที่เราได้ความสูงมาเสริม
โห ใครใคร
อย่างน้องโบกัญญรัตน์ขุนเมือง สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนเลยนะ
โห สูงจริง
แต่ก็มีจุดที่น่าคิดคือ พี่แนนทัดดาว กับพี่เตยหัตถยาที่เก่งมาก แต่ก็มีข่าวเรื่องเจ็บอยู่บ้าง
อ่าใช่ใช่เห็นอยู่ น่าห่วงนิด
ซึ่งในคอมเมนต์ ASEAN Comments ก็มีคนแสดงความห่วงใยเบาๆ
ๆ อืม
แต่ก็มีน้องไก่ วิมลรัตน์ที่หลายคนบอกสไตล์คล้ายพี่หน่องเลย เร็วไหลหลังเนียน
จริง น้องไก่มาแรงมาก แล้วบีหลังล่ะ โอ้โห ไฟลุก
ตำแหน่งนี้เดือด
พี่บีมพิมพิชยาที่ตีฉลาดเลือกมุมเก่งสุดๆ เจอกับโมเมธนชา ที่ช่วงหลังคือตบหนักมาก
ใช่ โมเมนี่คือแบบพัฒนาเรื่องพลังตบขึ้นเยอะ
ฟอร์มจากลีกนอกคือแรงไม่ไหว อันนี้เลือกไม่ถูกเลยว่าจะส่งใครลงดี
ต้องดูว่าโค้ชจะใช้แท็กติกแบบไหน
มาถึงตำแหน่งที่ตัวเลือกเยอะจนปวดหัวสุดๆอะหัวเสา
โอ้ อันนี้ยอมรับเลยเยอะจริง
มีทั้งกัปตัน วี เอ็น แอล ปีนี้พี่เพียว อัชราพร
ตัวหลักเลย
พี่บุ๋มบิ๋งชัชชุออนที่ถึงจะเจ็บบ้างแต่คือตัวท็อป
ใช่ใช่สำคัญมาก
พี่ออมสินสศิภาพร พี่ดาวกติกา ยูฟ่าวิภาวีที่ใจสู้มาก
ยูฟ่าได้ใจเกินร้อยตลอด
แล้วยังมีดาวรุ่งที่น่าจับตาอย่างเฟิร์น วริศรา หรือแคปหมูสุภาวดี ที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรอะ
โหโห สูงมาก แคปหมูเนี่ยนะ
เยอะมากเยอะจริง เห็นในข่าวไทยรัฐบอกว่าโค้ชออสอาจจะโยกผู้เล่นสลับตำแหน่งไปมาด้วยนะเป็นเทคนิค
ใช่ใช่ อาจจะมี
นี่แหละมั้งที่เขาเรียกว่าสไตล์ไทยๆ แบบหลากหลาย
ถูกต้องเลย นี่คือจุดเด่นที่หลายๆแหล่งวิเคราะห์ตรงกัน คือความหลากหลาย การใช้ระบบทีมเวิร์กเข้าสู้
และแก้เกมเฉพาะหน้าเก่ง โดยเฉพาะบอลแรกที่โค้ชออสเน้นตลอดว่าต้องเป๊ะ
อ่าใช่ใช่ได้ยินบ่อยมากเรื่องบอลแรก ถ้าบอลแรกเข้าจุดตัว ตัวเซตเล่นง่าย ทีมก็ไหลลื่นเลย ซึ่งการพัฒนามันต่อเนื่องมาจากรุ่นเล็ก ๆ เลยนะ ทั้ง ยู สิบเจ็ด ยู สิบแปด ยู ยี่สิบเอ็ด
อ๋อ คือค่อยๆ ส่งต่อกันขึ้นมา
ใช่ ค่อยๆ ดันขึ้นมาชุดใหญ่
เข้าใจละ แล้วการที่นักกีฬาเราไปเล่นลีกนอกเยอะๆ อย่างญี่ปุ่น ยุโรป อเมริกานี่มันช่วยได้เยอะจริงปะ
ช่วยเยอะมากนะ เรื่องประสบการณ์ระดับโลก
แต่ก็แอบคิดเนอะ เขาจะแอบส่องฟอร์มเราไว้หมดแล้วหรือเปล่า
ก็อาจจะมีส่วน
<laughs> จริงดิ
แต่แต่มองในมุมบวกคือ การได้เรียนรู้จากเกมระดับโลกจริง ๆ ทั้งตอนชนะ ตอนแพ้ มันทำให้แกร่งขึ้นทั้งฝีมือและใจ
อืม
อย่างที่เขาว่าแพ้เป็นน่ะสำคัญ แล้วโปรแกรมแข่งมันแน่นมากเลย ทั้ง วี เอ็น แอล ซี วี League ชิงแชมป์โลก ซีเกม
ใช่ แน่นจริง
การหมุนเวียนผู้เล่น การให้โอกาสคนใหม่ๆ มันเลยจำเป็นสุดๆ ใครยังไม่ติดตอนนี้ไม่ได้แปลว่าหมดโอกาสนะ
โห คุยแป๊บเดียวคือได้ไอเดียเยอะมาก สรุปคือวอลเลย์บอลหญิงไทยเรานี่มันน่าติดตามจริง ๆ นะ
แน่นอน
มีทั้งรุ่นพี่เก่าๆ คอยคุมเกม มีทั้งดาวรุ่งฝีมือดีรอแจ้งเกิดเต็มไปหมดเลย อนาคตคือ bright มาก
น่าลุ้นจริง ๆ ว่า
มันเปิดประตูเปิดโอกาสอะไรใหม่ๆ ให้วงการวอลเลย์บอลหญิงบ้านเราบ้าง
เอาเรื่องแรกเลยไหมคือเรื่องเรียนรู้ในสนามแข่งนี้แหละ
อ่ะฮะ
คือแพ้หรือชนะมันก็เป็นบทเรียนทั้งนั้นแหละเนาะ มีผู้เชี่ยวชาญจากคณะวิทย์กีฬามเกษตรเขาบอกไว้คมมากเลยนะ
ว่าไงว่าไง
เขาบอกว่าหัวใจสำคัญของนักกีฬาคือ ยอมรับ ฝึกฝน เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเอง
โอ้โห สเต็ปเทพเลย
ใช่ป่ะ คือมันต้องยอมรับผลก่อน แล้วก็ไปซ้อมไปเรียนรู้แล้วก็เก่งขึ้น
จริง เหมือนคลิปไวรัลใน TikTok ช่องครูเก่ง สิบเอ็ด ไง ที่แบบเด็กๆร้องไห้หลังแข่งแพ้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เคยเห็นเห็น แต่คอมเมนต์คือแบบโหพลังบวกล้วนๆเลยอะเชียร์ให้สู้ต่อให้เรียนรู้จากความผิดพลาด
อืม มันทัชใจนะ
กีฬามันสอนให้เราโตจริงๆเนาะในพันทิปก็มีคนพูดเรื่องนี้เยอะเลย สอนลูกให้แพ้เป็นอย่างเงี้ย หรืออย่างไมโลก็มีบทความเรื่องประโยชน์ด้านนี้เลย
ใช่เลย แล้วพอแพ้หรือแบบรุ่นพี่บางคนเจ็บต้องพักเนี้ย มันกลายเป็นโอกาสทองของดาวรุ่งเลยนะ
อ่า จังหวะมา
อย่างซีวีลีกสนามแรกที่พี่บิ๋ม พี่เตย พี่ไก่ ไม่ได้ลงเต็มที่หรือมีเจ็บบ้าง อย่างที่หลายคลิกเขาวิเคราะห์กันใน ASEAN Comments ก็พูดถึงเรื่องนี้
อืมอืม
มันคือเวทีแจ้งเกิดของจริงเลยอะให้เด็กใหม่ได้โชว์ของ
อือหือ เห็นด้วยสุดๆ แล้วเหมือนโค้ชออตแกก็ตั้งใจเปิดทางให้คลื่นลูกใหม่อยู่แล้วด้วยปะ
น่าจะใช่นะ เหมือนที่ช่องแตงโมลงเขาวิเคราะห์แผนไว้อะว่ามีการหมุนเวียนผู้เล่นอะ
เออเออเออ แล้วพอดู list รายชื่อเด็ก ยู ยี่สิบเอ็ด หรือที่ติดทีมชุดใหญ่แต่ละคนนะ โอ้โห
อนาคตไกล
อย่างแคปหมู สุภาวดี สูงมากๆ ร้อยแปดสิบแปดอ่ะ หรือกาฟิลณัฐนิชา เซตเตอร์มือซ้าย เฮ้ย หายากนะแบบนี้
ใช่ใช่ มือซ้ายนี่เสร็จยาก แต่ถ้าเก่งคือปังเลย
แล้วที่พีคสุดคือน้องหยกนันทนภัทรอ่ะ ที่แบบยอมทิ้งสัญญาที่เวียดนามเพื่อมาเก็บตัวทีมชาติก่อน
โอ้โห อันนี้ใจสู้จริง สุดยอดเลย
ใจเกินร้อยมาก
นี่แหละคือช่วงผลัดใบที่สำคัญเลย แล้วไม่ใช่แค่น้องๆได้โอกาสนะ
อืม
รุ่นพี่เองก็สำคัญมาก มีบทความของ Stadiums ที เอช เขาก็ชี้ว่าพี่เพียว พี่บิ๋มไม่ใช่แค่เก่งในสนาม
แต่เป็น
เป็นเหมือนศูนย์รวมใจ เป็นพลังให้น้องๆด้วยอ่ะ
ภาพชัดมาก ยิ่งเห็นพี่หน่องปลื้มจิตขยับไปเป็นผู้ช่วยโค้ช ยู ยี่สิบเอ็ด นี่คือแบบ
ตำนานส่งต่อตำนาน
ใช่เลย
ของจริง การผสมผสานผู้เล่นใน ซี วี League ที่เราเห็นตามข่าวตามคลิปต่างๆอ่ะ มันทำให้เห็นภาพการเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง ชัดขึ้นไปอีกเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ คือมัน win-win ทั้งน้องได้เรียนรู้ พี่ก็ได้ถ่ายทอด
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันพาเราไปเห็นภาพที่ใหญ่กว่าแค่สกอร์บนป้ายคะแนนเนาะ
แน่นอนวอลเลย์บอลมันให้อะไรมากกว่าชัยชนะจริง ๆ อย่างที่มีโลเขาสรุปไว้เลย ทั้งเรื่องพัฒนาการร่างกาย จิตใจ การเข้าสังคม
ใช่ใช่สำคัญมากเลยนะ แล้วดูเส้นทางนักกีฬาบ้านเราดิ
อืม ชัดเจนขึ้นเยอะ
มีลีกอาชีพจริงจัง มีโอกาสไปเล่นต่างประเทศ คือมันสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆรุ่นหลังแบบสุดๆ เลยอะ
จริง เด็กๆก็อยากเป็นแบบพี่ๆทีมชาติกันทั้งนั้นแหละ
มันเป็นความฝันเลยนะ
ที่สำคัญคือการจะไปถึงจุดนั้นได้มันต้องไปด้วยกันหมดเลยนะ
ใครบ้างอ่ะ ก็ทั้งสมาคม สโมสร ภาครัฐ เอกชน แล้วก็พลังเชียร์จากแฟนๆ อย่างพวกเรานี่แหละ
อ่า ทุกส่วนต้องช่วยกัน
ใช่ คือส่วนประกอบสำคัญของความสุข ความภูมิใจของคนไทยเลยนะเรื่องเนี้ย
โห ฟังแล้วขนลุก เห็นภาพเลยว่าทุกความท้าทาย ทุกวิกฤต มันสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้วอลเลย์บอลไทยได้เสมอเลยจริง
อืม ไม่ว่าจะเรื่องดาวรุ่งที่รอวันเฉิดฉาย หรือการเรียนรู้ที่ไม่หยุดนิ่งของทุกคนในทีม
ๆ มันคือการเติบโตไปด้วยกันจริง
ก็น่าคิดต่อนะ ว่าด้วยส่วนผสมทั้งหมดนี้ ทั้งการเรียนรู้จากเกม การผลักดันดาวรุ่ง การส่งต่อประสบการณ์
ๆ อืม
วอลเลย์บอลสาวไทยยุคใหม่เนี่ย จะไปได้ไกลแค่ไหนอีก